ชาวลัคนาราศีตุล การเงินการทองของคุณจะมีมุมที่ดี นั่นหมายถึงว่ามีโอกาสในการล่อเงินเข้ามามากขึ้นนะครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเชเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube เชเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาให้กับชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอด นะท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกกดถูกใจกดติดตาม นะครับกดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยเป็นการจ่ายค่าครู นะตอนนี้นะครับนะฟังผมดีๆว่าตอนนี้ ตอนนี้นั้นผมมีโปรโมชั่นพิเศษ นะครับ โปรโควิด สิบเก้า โดยการดูดวงส่วนตัวกับผมเพียง เก้าสิบเก้า บาท นะครับนะท่านฟังไม่ผิดครับดูดวงส่วนตัวกับผมเพียง เก้าสิบเก้า บาท ให้คุณ ทักไลน์เข้ามาทักแชทเข้ามาด่วนเลยนะครับคุณจะได้รับผลประโยชน์ ดังนี้นะครับเนื่องจากผมนั้น ดูดวงมาตั้งแต่อายุ สิบสอง นะหมายถึงว่าสนใจศาสตร์การพยากรณ์ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีนะล่วงเลยมาถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ ปีแล้วก็มีสถิติในการพยากรณ์ของผมนะการเก็บสถิติอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณท่านใดที่ตกงานท่านใดที่เครียดอยู่ไม่มีตังค์ นะครับหรือท่านใดที่กำลังจะขายบ้านขายรถขายกิจการหรือว่า ลงทุนอะไรต่างๆนะหรือจะทำอะไรต่างๆนะครับนะหรือจะตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับก็ ทักแชททักไลน์เข้ามานะที่ ไอ ดี Line worayano นะหรือจะขึ้นด้านล่างนะหรือเป็นอยู่ตรงใต้คลิปนะครับตรงหัวข้อคลิป นะ worayano หรือ อาจจะทักแชททางเพจ Facebook ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราพยากรณ์มาก็ได้นะครับด่วน นะครับนะด่วนนะนะครับซึ่ง คุณจะจ่ายเพียง เก้าสิบเก้า บาทจาก สองพัน บาทซึ่ง คุณจะได้รับส่วนลดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นรีบๆมานะครับรีบๆมานะรีบทักมาก่อนจะหมดโปรโมชั่นนะครับ ในคลิปนี้ชาวลัคนาราศีตุลดาวเจ้าเรือนลาภะร่วมตัวตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่ต้นครึ่งเดือนหลังนะครับนั่นหมายถึงว่า คุณจะโฟกัสไปในเรื่องราวของรายได้ลาภผลผลประโยชน์หรือว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับเข้ามาสู่ตนอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่างประเทศการศาสนาการเดินทางไกล หรือจะมีความทะเยอทะยานมีเป้าหมายบางอย่างที่จะต้องทำ นะครับนะให้รุ่ล่วงนะครับดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้นั้นจะได้ลาภจากผู้ใหญ่หรือว่ามีผู้ใหญ่หรือคนอาวุโสกว่าใกล้ตัวให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีแรงมีกำลังในการขับเคลื่อนชีวิตมีแรงฮึดบางอย่างต่อสู้กับชีวิต นะครับถ้าขาดแรงอยู่ดีๆมันมีเหตุการณ์ให้แบบใจเนี่ย คิด เรื่องอะไรบางอย่างแล้วมันมีกำลังมีแรงอ่ะด้วยกระแสของดวงดาวมันมีพลังงานบางอย่างมากระตุ้นให้จิตใจมีความสู้ กับชีวิตคือเป็นลักษณะนั้นอาจจะมีการเดินทางไกลหรือว่าไม่ได้เดินทางจะแปลว่าใจร้อนทำอะไรรวดเร็ว นะครับ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ มันอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้พิเศษหรือช่องทางในการทำมาหากินมากขึ้นเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ด้วยกระแสของดวงดาว ชาวลัคนาราศี ตุล ดาวยังเอื้อไปลักษณะที่ว่า ดาวการเงินนะนะโคจรในตำแหน่งต่ำมากแต่ว่าเป็นสี่ต่อได้เกณฑ์ดีอยู่ นั่นหมายถึงว่ายังหาเงินได้ มีเงินเข้า นะครับแต่รายจ่ายของคุณค่อนข้างที่จะเยอะมีเรื่องเสียเงินก้อนใหญ่ๆหรือว่ามีเรื่องเหนื่อยเรื่องเงินมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นมีเหตุการณ์ให้ต้องจ่ายมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังแม้ไม่อยากจะจ่ายหรือท่านใดรอการจ่ายเงินไปเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับมันแปลว่ามีรายจ่ายส่วนตัวมีภาระรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เพิ่มพูนขึ้นนะครับก็ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็ได้คือเป็นลักษณะดาวมันแปลลักษณะนั้น นะครับท่านใดที่รอการเสียเงินไปกับงาน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็ให้เสียไป หรือว่าท่านใดที่ทำงานประจำมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับงานนะเช่นเดินทางไกลเนื่องจากงานหรือว่า ต้องเสียเงินไปซื้ออะไรบางอย่างเพื่อทำงานกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับของคุณนะครับ ในส่วนของดวงชะตาเนี่ยนะรายเสียนี่ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ต้องวางแผนจัดสรรการเงินให้ดีก็แล้วกัน ดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับในส่วนของ โชคลาภนะครับโชคลาภนั้นนะครับ โชคลาภจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นหมายถึงว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวเอาพศเกิดเอาวันเดือนปีเกิดเขาไปซื้อนะครับเอาไปเสี่ยงแบบนั้นก็ได้นะครับ อีกในหนึ่งนั้นนะครับในดวงชะตาพอดาวพระศุกร์จรเข้ามาร่วมกับอังคารการเงินการทองในช่วงปลายเดือนสำหรับนักค้านักขาย ก็จะมีมุมที่จะหาได้มากขึ้นหรือขายดีเพิ่มขายดีมากขึ้น นะแบบนี้ก็ได้นะครับนะขอเพียงคุณก็แบบมีความวิริยะอุตสาหะมีความขยันหมั่นเพียรก็จะเกิดเงินเกิดทองล่อเข้ามาสู่ดวงชะตา และอีกอย่างหนึ่งนั้นอาจจะมีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวลด้วยนะครับชาวลัคนาราศีตุล นะครับบางท่านอาจจะมีงานร่วมกับคู่หรือเกิดงานร่วมกับคนรักหรือคนรัก กับคุณมีการวางแผนทางกิจกรรมทางการงานบางอย่างร่วมกัน นะสำหรับคนมีคู่นะหรือว่าต่างฝ่ายต่างทำงานเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะครับนะต่างโฟกัสไปในเรื่องของงานของตนแบบนั้นก็ได้หรืออีกในหนึ่งมันยังแปลว่าคู่ของคุณ กับคุณนั้น นะครับ ถ้าทำอะไรร่วมกันในช่วงนี้ถ้าโฟกัสเรื่องงานไปในร่วมกันเนี่ยมีความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งหรือจะมีเหตุการณ์มีปัญหากันมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องจ้องจับผิดหรือมีเรื่องเก่าๆให้ได้ทะเลาะมีปัญหากันคือต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกับคู่ครองคนรัก นะครับดาวแบงแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีตุล นะครับมีเรื่องให้มีกิจกรรมร่วมกับคู่ครองหรือว่าท่านใดที่มีใครเข้ามาในช่วงนี้อาจจะเข้ามาทางการงานเข้ามาเกี่ยวกับงานหรือเข้ามาแล้วคุยแต่เรื่องมีเรื่องให้คุยเรื่องงานบางอย่างร่วมกันหรือมีคนเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณหรือตัวคุณเอางานไปบังหน้าเพื่อจะคุยกับเขาหรือมีคนที่เกี่ยวพันกับสายงานเข้ามาก็ได้ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ ดาวมันยังแปลว่า แปลว่าเป็นลักษณะนี้ว่าดวงชะตา ท่านใดที่ทำงานออนไลน์ทำงานต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับจะมีคนเกื้อหนุนผลักดันหรือว่าทำอะไรแล้วมัน เป็นที่ยอมรับหรือว่าได้รับการสนับสนุนดีนะครับบางท่านนี่รอการ ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานซ่อมแซมปรับปรุงออฟฟิศก็แก้เคล็ดดวงชะตาในความเป็นไปในดวงชะตานั้นนะครับชาวลัคนาราศีตุล ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะได้คืนยากจะได้คืนช้า นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่า คิดให้เยอะก่อนจ่ายออกไปด้วยนะครับจะมีสิ่งมาริดรอนเยอะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็งานเอกสาร การสื่อสารอะไรต่างๆนี่ต้องระวังให้มากรอบคอบท่านใดที่มีบุตรบริวารระวังมีปากเสียงกับบุตรบริวารหรือมีบุตรบริวารถือดีบุตรบริวารเจ็บป่วยก็ได้นะครับบุตรบริวาร นะครับหมายถึงว่าลูกลูกน้องลูกค้าก็ได้มีปากเสียงกับลูกค้าก็ได้ท่านใดที่แบบค้าขายนะครับวันนี้ผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ